สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนด้วยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะครูออสคนสวยและผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้วคนเดิมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
เราเดินทางเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าโลกสวยด้วยมือเราค่ะ วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วเตรียมในเรื่องราวของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน จะดูแลกันยังไงแบบไหนนะคะ เราตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้พี่หนอนแก้วมี10วิธีการดูแลสิ่งแวดล้อมง่ายๆด้วยตัวเองมาฝากเด็กๆทุกคนดังนี้ค่ะ
1. การแยกขยะก่อนทิ้ง ข้อดีของการแยกขยะก่อนทิ้ง จะช่วยลดขยะที่จะต้องนำไปกำจัดน้อยลง เพราะขยะบางอย่าง เช่น ขวด แก้ว กระดาษ หรือพลาสติก จะถูกนำกลับไปรีไซเคิล ถือเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนไปอีกทางหนึ่งค่ะ 2. การรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติก ขวดน้ำพลาสติกที่เราดื่มในแต่ละวัน นอกจากจะใช้บรรจุน้ำดื่มแล้ว ขวดเปล่าที่ไม่มีน้ำยังสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้ได้ค่ะ นอกจากนี้หากมีขวดน้ำที่ใช้แล้วจำนวนมาก ยังสามารถรวบรวมมาจำหน่ายให้กับบริษัทที่รับซื้อขวดพลาสติก เพื่อนำไปรีไซเคิลได้ ยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ 3. การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การไม่รับถุงพลาสติกเป็นอีกหนึ่งวิธีรักษาสิ่งแวดล้อมง่ายๆ ก็คือการเลือกใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ เพราะถุงผ้าสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ 4. การพกกระติกน้ำให้เป็นนิสัยแทนการใช้แก้วน้ำพลาสติก การพกกระติกน้ำให้เป็นนิสัยไม่ได้เป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นการช่วยฝึกให้เราเป็นคนดื่มน้ำบ่อยๆ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในร่างกาย ส่งผลให้ผิวพรรณเต่งตึงดูสุขภาพดี และยังช่วยลดปริมาณขยะของแก้วน้ำพลาสติกได้อีกด้วยค่ะ 5. การปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้นอกจากจะเป็นการสร้างบรรยากาศให้สดชื่นแล้ว ยังช่วยฟอกอากาศให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะต้นไม้จะช่วยดูดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปใช้ในการสังเคราะห์แสง ต้นไม้ยิ่งปลูกเยอะยิ่งช่วยให้อากาศสะอาดนะคะ 6. ขยะสดแปรรูปเป็นปุ๋ยได้ ขยะเหลือใช้ในแต่ละวันที่หลายๆ คนไม่เห็นคุณค่า อย่างเช่นเปลือกส้ม สามารถนำมาผสมกับน้ำตาลทราย เพื่อทำน้ำเอนไซม์ช่วยให้ต้นไม้งอกงามดี 7. การไม่เผาป่าไม่เผาขยะ เพราะการที่เราเผาป่าหรือเผาขยะนั้น จะทำให้เกิดหมอกควัน หมอกควันนั้นก็จะสร้างมลพิษในอากาศ ทำให้อากาศเสีย อากาศไม่ดี และยังทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ 8. หลีกเลี่ยงการใช้โฟม โฟมนอกจากจะย่อยสลายยากแล้ว เมื่อนำมาใช้บรรจุอาหารร้อน ยังมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งอีกด้วยค่ะ 9. ใช้กระดาษทั้งสองหน้าก่อนจะทิ้ง เพราะกระบวนการผลิตกระดาษมีส่วนที่ทำให้เกิดการตัดต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแน่ใจว่ากระดาษแต่ละแผ่นได้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะหากเราละเลยเรื่องนี้ไป การตัดต้นไม้เพื่อทำกระดาษก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น การรักโลกรักสิ่งแวดล้อม ก็อย่าลืมใช้กระดาษทั้งสองหน้าก่อนจะทิ้งนะคะ 10. เลือกใช้บรรจุภัณฑ์รักโลก การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่มีความสวยงามคงทน ผลิตจากวัสดุธรรมชาติ แทนการใช้พลาสติกค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ ถ้าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเราดี มีความสมดุลนะคะ เราทุกคนก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะ คุณครูออสก็ฝากเด็กๆของครูออสทุกคนนะคะว่าให้ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องราวของประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ เด็กๆก็รอติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ พี่หนอนแก้วคะเราลาเด็กๆกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ